สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลย วันนี้ก็มาเจอกับผมเหมือนเดิม Non Tachi ความยาวกระดาษนะครับ ความยาวประมาณ 20 เซนนะ ครับปึ๊บ นี่นะครับ มันจะไปตามทางของมันนะ แล้วเราก็ กลับด้านมานะครับ ถ้าใครยังไม่เซียนเราก็กลับด้านไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ถ้าใครยังพับไม่เป็นเราก็กลับด้าน แล้วก็พับขึ้นบนปุ๊บ มันจะมีตามทางตามล็อกของมันเลยนะครับ พับตามได้เลยแบบนี้ได้เลยปุ๊บ อันนี้พี่นนท์กลับไปกลับมาให้น้องๆดูนะครับ แล้วก็พับ กระดาษที่เหลือเข้ามานะ ที่เราเหลือไว้ขั้นตอนแรกนะ แล้วเราก็พับทับแบบนี้ไปเลยนะ ปึ๊บ นี่นะครับ พับตามทางมันเลยนะ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ ให้มันได้5เหลี่ยมแบบนี้ตลอดนะครับ นี่นะครับ พี่น้องก็จะพับตามทางเหมือนเดิมนะ แบบนี้นะ ปึ๊บ อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายกระดาษมันหมดแล้วนะครับ เราก็จะเอาไปสอด เสียบไว้ข้างล่างนะ นี่นะ แบบนี้นะ นี่ ปึ๊บ สอดเสียบไว้แบบนี้นะครับ บังเอิญว่ามันยาวเกินไปนะ นี่กระดาษมันยาวเกินไป เราก็เอากรรไกรมาตัดนะครับ เอากรรไกรมาตัดออกนะ ตัดออกเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องออกเยอะนะ เดี๋ยวมันจะเสียบล็อกไม่ได้นะครับ นี่เราก็ตัดออก นิดนึง ปึ๊บ พอตัดได้แล้วเราก็มาเสียบใหม่นะครับ ลองเสียบเข้าไปดู แบบนี้นะ ปึ๊บ เห็นไหมว่าสังเกตว่ามันจะเกินมานิดนึงนะครับ นี่ แหลมๆมันจะเกินมานิดนึง เราก็ตัดใหม่อีกรอบนึงนะ ตัดอีกนิดนึงนะ อีกนิดเดียวนะครับ ปึ๊บ แบบนี้ก็น่าจะได้แล้วนะ น่าจะโอเคแล้วนะครับ ปึ๊บ นี่ ห้าเหลี่ยมพอดีนะครับ ดูสังเกตว่าจะเป็นห้าเหลี่ยมนะ ห้าเหลี่ยมความยาวเท่าๆกันนะครับ นี่แบบนี้เลย ขั้นตอนต่อไปเราจะบีบนะ บีบนะครับ เริ่มด้านไหนก่อนก็ได้นะครับ บีบเข้าแบบนี้นะ ปึ๊บ นี่ ได้แล้วหนึ่งเหลี่ยมนะ ถ้าเราบีบครบทุกด้าน เนี่ยบีบไปเรื่อยๆนะครับ บีบจนครบนะ บีบจนครบทุกด้าน มันก็จะเป็นรูปดาวให้เรานะครับ พี่นนท์ลืมบอกนะครับว่ากระดาษแบบนี้ก็หาซื้อได้ตามร้าน 20 หรือร้านขายสมุดขายกระดาษนะครับ เขาจะมีขายนะครับ กระดาษแบบนี้มันจะแสงมีแสงมีเกล็ดมีอะไรสวยนะครับ นี่พี่นนท์ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ พี่นนท์จัดให้มันสวยหน่อยนะครับ ปึ๊บ นี่เสร็จแล้วสวยงามเลยรูปดาวนะครับ ใส่โหลใส่อะไรก็สวยนะครับ เอามาใส่โหลใสนะครับ มันก็จะสวยนะ เราก็พับหลายๆอันหลายๆสีนะครับ เอามาใส่โหลใสๆนะครับ มันก็จะสะท้อนแสงสวยนะครับ ไว้โชว์ไว้อะไรได้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ